สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาดูหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะคะ เป็นหมอลำอ่าวงต้นๆนะคะ ที่เรามีการติดตามรับชมบ่อยนะคะ วันนี้นะคะก็เล่นที่เมืองพลนะคะตำบลโนนข่านะคะ ก็เป็นวันนะคะอ่าที่หนาวที่สุดเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ห้านะคะ หนาวที่สุดเลยนะคะ แต่งตัวไม่ได้เลยนะคะ ต้องแบบว่าคลุมมิดชิดทั้งหมดเลยนะคะ ก็มาอ่าดูสองคนกับเพื่อนนะคะ แล้วก็เพื่อนอยู่ที่เมืองพลด้วยนะคะนะคะ ก็กลับเร็วนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวมากนะคะ หนาวแบบว่าเย็นเฉียบเข้ามือเลยนะคะ กินบงกินเบียร์นี่ก็แบบว่าเจ็บคอนะคะ เพราะว่า อากาศหนาวมากแล้วก็น้ำอะเย็นมากเลยนะคะ ก็อยากจะอยู่นะคะถึงตีสองตีสามนะคะ แบบที่เราเคยไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าอ่าอากาศหนาวจัดนะคะวันนี้นะคะ ก็เที่ยวไม่ไหวนะคะ ก็เลยต้องกลับนะคะ แต่ว่าอ่าคอนเสิร์ตเนี่ยเลิศมากเลยนะคะ รับเชิญแอนอรดีมาด้วยนะคะ แบบว่าเล่นเต็มวงเลยนะคะ ทั้งสองรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็มาติดตามรับชมนะคะ ก็เป็นหมอลำวงต้นๆนะคะ ที่เราติดตามนะคะมาตลอดเลยนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่ามีโอกาสหรือไม่มีโอกาสอะขอให้มีอ่า ใกล้ๆพื้นที่นะคะ เราก็ไปนะคะ อยู่ที่กรุงเทพเราก็ไปนะคะ ข้างเดอะมอลล์บางกะปินะคะ ที่ ลานตะวันนานะคะ เราก็ไปนะคะ ก็เคยดูบ่อยนะคะ เวลาทัวร์ลงกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไปนะคะ ให้กำลังใจนะคะ ก็ อ่าสนุกค่ะ เที่ยวนะคะ แล้วก็ได้พบเจอเพื่อนใหม่ ๆ ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะที่เราพากย์เสียงเอานะคะ เพราะว่าเรากลัวติดลิขสิทธิ์เพลงอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่า อ่าเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่า อันเนี้ยเป็นเสียงที่เรา
มีไผ่แล้ววออยากเป็นตาแต่กินไอ้คักคนโตบ่ดอแต่คนมอทอจังขอบ่ว่ายังมากลายให้แง ให้งามให้เบิ่งให้งามให้มองให้มักเอ้ยคักแค่นอให้แง ให้งามอายากที่ตามที่ตอกไอทีจะได้บ่ อาศัยตอนนี้เพราะอายได้เบิ่งบ่อยๆได้บ่ ลงมักจะลายจักคนเอียงมางามกระดอกสร้างเป็นคักนอ คนอย่างยังแงเอ็นแหกงามขอมักได้บ่ หัวใจอายฝากหา มักเจ้าได้บ่ ซอยต่อเด้อ คน งาม ใครปรบมือขอให้รวยครับ